สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะทำ สูตรน้ำดีท็อกซ์ลำไส้นะคะ ขับล้างสารพิษเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ก็คือเราจะต้องมีมะนาวนะคะ มะนาวแบบไหนก็ได้นะคะ ก็คือคั้นนะคะ คั้นสดๆเนาะ ก็ปริมาณนะคะ อันนี้คือลูกหล้าเมืองอุบลใช้ ปริมาณ 150 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็อันนี้คือน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมนี่คือหวานตามใจชอบนะคะ อันนี้ก็คือมันจะมีน้ำอยู่ด้วย ที่มันเป็นสีน้ำตาลก็คือลูกหล้าเมืองอุบลใส่ น้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็ลูกเสาวรสนะคะ ลูกเสาวรส พอดีว่าลูกหล้ามีลูกเสาวรสที่ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็เขาร่วงเยอะมากเลยนะคะ ก็คือจะเอามากลบ ความเปรี้ยวของ มะนาวนะคะ ของน้ำมะนาวเนาะ ก่อนอื่นนะคะ อันนี้ก็คือ เราคั้นน้ำมะนาวนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ว่า จะใช้เยอะใช้น้อยนะคะ อันนี้ลูกหล้าเมืองอุบลจะ ทำให้เขา เต็มนะคะ 550 มิลลิลิตรนะคะ คุณพ่อก็จะดื่มหมดเลยตอนเช้าๆนะคะ ก็คือ ตื่นมาประมาณ ตอนเช้า คือตื่นมาก็คือดื่มเลยนะคะ ดื่มจนหมดเนาะ แต่คุณพ่อลูกหล้าเมืองอุบลจะเป็นคนที่มี ระบบขับถ่ายที่ ค่อนข้างที่จะ ขับถ่ายลำบากนะคะ ก็เลยคุณพ่อแต่ก่อนคุณพ่อจำเป็นต้องกินยาระบายช่วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่กินยาระบายก็คือท้องอืดนะคะ ท้องอืดทั้งวันเลย แล้วก็มันจะรู้สึก ไม่สบายตัวนะคะ รู้สึกอึดอัดเนาะ รู้สึกเวียนหัว เป็นอะไรที่ว่าร่างกายเรามีเซนซิทีฟออกมานะคะ ณ ตอนนี้ก็คือลูกหล้าเมืองอุบล ใช้ เป็นสูตรธรรมชาติบำบัดนะคะ ธรรมชาติ เป็นธรรมชาติดีท็อกซ์เนาะ ก็คือใช้น้ำมะนาวนะคะ ใช้น้ำมะนาวเนาะ ก็คือมีน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลละลายกับ น้ำร้อนนะคะ แล้วก็ เสาวรสนี่ตามใจชอบนะคะ ว่าจะใส่กี่ลูกนะคะ ก็คือตามใจคนชอบเลยนะคะ ลูกหล้าเมืองอุบลก็ใส่ประมาณ 3-4 ลูกนะคะ 3-4 ลูก เพราะว่าก็คือจะไม่ให้เขา เยอะมากนะคะ ไม่ให้เขาเยอะมาก ถ้าลูกเล็กก็ใส่ 5 ลูกก็ได้นะคะ อันนี้คือลูกเล็กนะคะ ลูกล่าเมืองอุบลก็จะใส่5ลูกนะคะ ช่วงนี้เสาวรส เยอะมากนะคะ เยอะมาก เป็นลูกสุกเยอะมากนะคะ ลูกล่าเมืองอุบลก็ต้องเอามาแปรรูปนะคะ เอามาแปรรูปเป็นน้ำเสาวรสไว้ให้คุณแม่ทานนะคะ อันนี้ก็คือเราก็ เติมนะคะ เติมน้ำ อันนี้เลย อันนี้ก็เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือไอโอดีน สักประมาณ1ช้อนชานะคะ คนนะคะ คนให้เขาละลายนะคะ แล้วก็เอาเสาวรสนะคะ เสาวรสที่เรา ผ่า ก็คือเอาแต่เนื้อของเขานะคะ เอาแต่เนื้อของเขานะคะ อันนี้นะคะ ใส่เพื่อที่จะให้เวลาดื่มดื่มง่ายนะคะ ดื่มง่ายดื่มง่ายขึ้นเนาะ อันนี้ก็ใส่ลงไปอีกได้นะคะ โอเค นี่ก็คือพอดีเลยนะคะ พอดีเลยเนาะ เราก็คนนะคะ คนให้เข้ากันเนาะ แล้วก็ชิมดูนะคะ ชิมดูว่ารสชาติเขาโอเคหรือยังนะคะ ก็ ค่อนข้างจะหวานนิดนึงนะคะ แต่ก็มีความเปรี้ยวนะคะ ความเปรี้ยว เปรี้ยวมากนะคะ เดี๋ยวลูกล่าเมืองอุบลใส่เสาวรสไปอีก1ลูกนะคะ เพราะว่าเขามีความหวานมากนะคะ ตัดความหวานของเขาออกไปนิดนึงนะคะ นี่ลูกหล้าเมืองอุบลจะเติมน้ำไปอีกนิดนึงนะคะ น้ำต้มสุกนะคะ แล้วก็ชิมนะคะ อันนี้โอเคแล้วนะคะ ก็คือได้ที่แล้วนะคะ อันนี้ตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ถ้าจะทำทานเองก็ตามชอบเลยค่ะ แต่มะนาวก็คือให้มีรสเปรี้ยวออกมานำนะคะ รสเปรี้ยวนำเนาะ แล้วก็มีกลิ่นผลไม้ตัดนิดนึงก็โอเคนะคะ สำหรับใครที่ชอบน้ำมะนาวโดยตรงก็สามารถใช้แค่น้ำมะนาวได้นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำมะนาวเสาวรสนะคะ วิตามินซีนะคะ ช่วยในระบบขับถ่ายนะคะ แล้วก็ดีท็อกซ์ลำไส้ตอนเช้าๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจสูตรนี้ก็เอาไปทำดื่มได้นะคะ ดีต่อสุขภาพนะคะ ขับล้างสารพิษออกจากร่างกายนะคะ แล้วก็ช่วยในระบบลำไส้ของเราให้ลำไส้เราทำงานดีมากขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกหล้าเมืองอุบลด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง คิดอะไรอยากให้ได้อะไรขอให้สมปรารถนานะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของลูกหล้าเมืองอุบลนะคะ ขอบคุณค่ะ